ทีนี้ขออนุญาตพาทุกท่านไปเริ่มพูดคุยใน line up ของจากรุ่นที่เป็น class junior
ครับ
ก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นแน่นอนมันเป็น entry ของ นักขับหลายๆคนที่จะค่อยๆเติบโตขึ้นมา
ครับ
Thailand Super Eco ครับ
ครับก็ 23 คันนะครับ มากลับมาสร้าง entertainment จากปีที่แล้วน่าจะเป็นส่วนหนึ่งจากภาพเรียงแถว 5 กระดานที่บุรีรัมย์ที่เราเห็นกัน
ครับ
อันนั้นเนี่ยมันส่อให้เห็นถึงความเสมอภาคของรถแต่ละคันที่มีอัตราเร่งเท่าเทียมกันนะครับ จึงทำให้รถมัน perform ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่คันหนึ่งมาถึงก็เร่งฟุบหายไปเลย
อืม
แบบนั้นทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการ setting ของทีมช่างรวมถึงการขับขี่ของนักแข่งด้วย ถึงแม้จะเป็นรุ่นที่เล็ก แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่สนุก
ฮะ
มันก็รถไม่อาจจะไม่ได้เร็วจีแต่ว่ามันก็มี performance ที่เท่าเทียมกัน มันเป็นเกมที่ผู้ชม ชอบเพราะว่า มันเป็นรถที่เขา relate ได้ แล้วเขาหลายๆคนก็ใช้รถที่เห็นพวกนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ
ครับผมนั่นคือ Thailand Super Eco นะครับ
ครับ
แต่เท่าที่ดูนะครับ Thailand Super Eco อาจจะเป็นรุ่นที่ขับง่ายที่สุดในสนามนี้ไหมครับ
มันไม่มีอะไรง่ายหรอกครับสนามนี้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ elevation ของสนามขึ้นลงโค้งต่างๆนานา ซึ่งมัน complex มาก คือมัน มีอรรถรสในทุกแบบนะมันมีทั้ง chicane มี hairpin มี การเลี้ยวเบรก high speed อย่าลืมว่า back straight ของเราตั้งแต่โค้ง6หรือก็คือ Porsche hairpin จนไปถึงโค้ง8เนี่ย
ฮะ
มันเป็นลงเนิน ดังนั้นเนี่ยอัตราเร่งออกจากตรงนั้น
ใช่ใช่ครับ
top speed ที่มาได้ตรงปลายโค้งก่อนที่จะเบรกแล้วก็เลี้ยวเข้าโค้ง 8 หักขวาเนี่ย ทุกรุ่นก็ไปถึง limit ไม่มีคันไหนหรอกครับที่จะบอกว่ารถอ๋อรถรุ่นนี้ช้าขับง่ายไม่ง่ายฮะเพราะว่าคุณจะต้องขับให้ถึง limit ของมันอยู่ดี
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเน็ตชนันชิชาธนาธิธาดากุลค่ะ แข่งรุ่น Super Eco เบอร์ 65 ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาขับที่บางแสนนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยขับมาก่อน แล้วก็ถนนแคบมาก ก็ ค่อยๆฝึกไปค่ะ จริงๆก็ดูคลิปตลอด แล้วก็คอยสอบถามรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ที่ปรับตัวเลยคือหนึ่งคือ track มันแคบเราก็ต้องเพิ่มความแบบแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น คันนี้ก็เพิ่งขับ ครั้งไม่กี่ครั้งด้วย แล้วก็มาลงบางแสนเลย ก็ต้อง ศึกษาค่อนข้างเยอะค่ะ จริงๆเป็นสนามในฝันเลยค่ะ ก็เคยดูมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้ขับ เพราะว่าเป็นสนามสวย เป็น street circuit เนาะที่ หาขับยากมากอยู่แล้วค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาขับค่ะ ก็ยังมีจุดที่ต้องแก้ไขอยู่บ้าง เรื่องจุดเบรกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องฝึกต่อไป คาดหวังว่า เข้าเส้นรถสวย <laughs> เหมือนเดิมแค่นั้นพอ ที่เหลือก็สู้เต็มที่อยู่แล้วค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามรายการ Thailand Super Series ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเน็ตด้วยเบอร์ 65 รุ่น Super Eco ทีม ISM Racing Team ค่ะ ถ้าใครว่างก็แวะมาดูที่สนามได้บรรยากาศดีมาก ๆ เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อวิสิตพงษ์ชาดาครับ ชื่อเล่นชื่อ A ครับ อยู่สังกัดทีม VP 32 Taker Racing Project เบอร์ 7 ฝากเชียร์ด้วยครับ แข่งทางเรียบมาหลายรายการครับ ก็มี Super Turbo มี 3K แต่ครั้งนี้เป็น TSS ครั้งแรก แล้วก็เป็นบางแสนครั้งแรกของผม จากที่เคยขับสนามที่เป็น track สนาม ก็มาเป็นสนาม street แบบนี้ก็รู้สึกว่าต้องปรับตัวแล้วก็แก้อาการรถต้องปรับให้เร็ว ครับถึงจะได้เวลาก็กังวลครับ อากาศเลี้ยวใกล้มากทุกอย่างผมไม่เคยขับสนามที่เป็น street circuit เลยครับก็กังวลแต่ก็ พยายามเต็มที่ปรับตัวให้เร็ว เป็นความฝันของผมแต่เด็กเลยครับ สนามบางแสน ว่าครั้งหนึ่งผมอยากจะมาขับที่นี่ดีใจครับที่ได้มาขับ รายการนี้ <coughs> Thailand Super Series เป็นครั้งแรกของผม แล้วก็ เป็นสนาม street circuit ที่ค่อนข้างแคบ ความอันตรายค่อนข้างสูง แต่รายการก็มีงาน safety มีmarshal ที่คอยดู ดีมากครับ รายการนี้ safety สุดๆ ผมคาดหวังสนามนี้คือผมต้องการโพเดียม ครับขอคาดหวังแค่อยู่ในโพเดียมเท่านั้น ที่เท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุด ฝากเชียร์ครับ ฝากเชียร์เบอร์ 7 VP 32 Taker Racing Project นะครับ แล้วก็มาเที่ยวกันที่บางแสนนะครับ ของอร่อยเยอะ ไก่เหลือง อร่อยมาก
สวัสดีครับ ผมกิตบุญยังครับ มาจากสังกัดทีม Idemitsu Racing Team Thailand แข่งขันในรุ่น Super Eco เบอร์ 9 ครับ
Hi, my name's Hayden Haikal. I'm racing for team Bay Racing Team for the Super Eco category, car number 81.
ก็สำหรับปีนี้ก็ผมก็ได้พัฒนาจากปีที่แล้วที่ผมได้ทำการแข่ง Super Eco ในปี 2019 ซึ่งผมได้ลงทำการแข่งขันในรุ่น Super Eco เหมือนกัน แต่แข่ง ใช้รถ Suzuki Swift ซึ่งในปีนี้ผมใช้ Honda Brio ซึ่งก็มีการพัฒนาจากเรื่องการขับ ลายแล้วก็การ set up รถที่ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นจากปี 2019 ครับ ก็เฮเดนครับมาจากมาเลเซีย ตอนที่ผมรู้จักกับเขามาตั้งแต่ตอนที่แข่งโกคาร์ทครับ สมัยเด็กๆ ซึ่งปีนี้เขาก็สนใจที่จะมาแข่ง Super Eco ที่ประเทศไทย แล้วก็เขาอยากขับสนามบางแสนเซอร์กิตมากๆ เขาก็เลยสนใจที่จะมาอยู่ทีมเดียวกับผม แต่ที่มาเลเซียเขาก็ ค่อนข้างมีผลงานที่ดีครับ ก็คือเขาแข่ง Vios One Make Race มาก่อน เขาก็เลยมีพื้นฐานที่ดีในการที่จะขับ Street Circuit ครับ ก็สำหรับรายการ Thailand Super Series ครับ ก็ได้รับมาตรฐาน FIA ที่ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยม แล้วก็อุปกรณ์ safety ของทางผู้ขับขี่แล้วก็รถยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยแน่นอน อย่างเมื่อวานเนี่ยผม มีข้อผิดพลาดนิดหน่อย ผมหมุนแล้วก็ท้ายเข้าไปชนกับ barrier ทำให้รถเสียหายแล้วก็ไฟท้ายแตก แต่ก็ตัวผมก็ปลอดภัยดี แล้วก็ได้มีการซ่อมรถแล้วก็แก้ไขในเรื่องต่างๆ เพื่อที่จะมาแข่งใน race หน้าครับสำหรับสิ่งที่ผมคาดหวังในปีนี้นะครับ ผมต้องการที่จะคว้าแชมป์หรือว่าติดอันดับ top 3 ในรายการ Thailand Super Eco ให้ได้ เพราะว่ารอบนี้เราทำรถมาค่อนข้างที่จะ perfect แล้วก็ลงตัว แล้วก็ set up ในเรื่องของโช้คช่วงล่างได้ดีกว่าปีที่แล้วมากๆครับ